โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นงาน เลี่ยมพระกรอบทอง ประซุ้มลงยาตาฝังพลอยแดงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับเอามาเริ่มกันที่ตัวพลาสติกของพระก่อนนะครับ พระเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ ก็ ส่วนมากรอยรูปหล่อลอยองค์แบบนี้ครับ กรมตำรวจนะครับเขาจะอัดพลาสติกโดยการที่จับเขาตรงกลางนะครับจะสังเกตว่า มีแผ่นพลาสติกแดงๆจับเขานะครับส่วนแกนแผ่นกลางที่เป็นพลาสติกแดงก็คือวัตถุประสงค์ของลูกค้านะครับลูกค้าชอบให้ เป็นแผ่นสีแดงเพื่อที่จะให้พระตัวพระออกมี ความเข้มที่จะทำให้ตัวพระมันลอยออกมานะครับเวลาอัดพลาสติกไปแล้วนะครับ เขามีความเชื่อว่าแบบนั้นนะครับทำให้ตัวพระลอยออกมาได้เห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับเรามาพูดถึงตัว กรอบก่อนนะครับ กรอบประซุ้มนะครับ เท่าที่ซุ้มปกติที่ทำทางร้านก็จะมีด้านบนก็จะเป็นลงยาสีแดงคิ้วสีเขียวตาฝังพลอยแดงนะครับ หนวดเป็นสีน้ำเงินเขี้ยวเป็นสีขาวนะครับ แข้งสิงก็ลงยาสีแดงนะพญานาคก็ที่เข้าใจกันครับเป็นเขียวแดงน้ำเงินนะครับ แล้วเป็นลายกระหนกนะครับข้างล่างก็เป็นแผ่นสามเหลี่ยมแกะลายกระหนกแล้วก็ลงยาสีแดงนะครับ องค์รวมทั้งหมดนี้แบบทั้งหมดนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับทางร้านก็ทำตาม ที่ลูกค้า เลือกแบบนะครับผมส่วนด้านข้างก็เป็นห่วงสามรอนติดไข่ปลานะครับข้างๆก็เป็นลายมาเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังก็เป็นลายกระหนกปกตินะฮะส่วนฐานก็อันนี้ลูกช่างเขาแกะลายเพิ่มไปเป็นขัด เป็นปาดเงาสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็จุนทรายนะครับ โอเคเรามาพูดถึงตัวเหรียญนะครับเหรียญเป็นหลวงพ่อโสธรวัด โสธรวรารามวรวิหารรุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจเนื้อเงินขัดเงานะครับปีน่าจะเป็นปี 2538 นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นชุบ3สีนะฮะ พิมพ์ไปเลยนะครับตามที่ผมพูดก็จะขึ้นประวัติมาให้เรา อ่านกันเยอะแยะเลยนะครับใน Google นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวกรอบนี้นะฮะลงยาประซุ้มนะครับใช้ทองอยู่ที่ประมาณ 11.33 กรัมนะครับก็ประมาณ3สลึงได้นะครับ ตัวพระนะครับก็อยู่ที่ขนาดประมาณ2ข้อนิ้วก้อยผมนะครับ 3 สลึงนะครับสำหรับลงยาแต่ถ้าประซุ้มปกติน่าจะอยู่ที่ประมาณ2สลึงนิดๆประมาณ8กรัมน่าจะเอาอยู่นะครับแต่พอลงยาก็ใช้ทองเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ เพื่อความสวยงาม โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมจะ วางโค้ด QR code Line แอดไว้ทางซ้ายล่างนะครับเพื่อติดต่อสอบถามรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นกรอบพระหรืองานจิวเวลรี่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ส่วนภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวของพระองค์นี้ก็อยู่หลังคลิปเลยนะครับถ้าท่านใด รู้ประวัติเรียบร้อยแล้วก็ปัดไปด้านหลังคลิปได้เลยนะครับสำหรับภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวน่าจะเห็นลายค่อนข้างชัดนะครับ ส่วนที่อัดแบบนี้เพื่อผมต้องการให้เห็นหน้าพระค่อนข้างชัดมากกว่านะครับส่วนลายกรอบไปดูด้านหลังคลิปแทนนะครับ ก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ